เปลือกพุ่นเต็มเล้า เลี้ยงลูกเต้าก็อยู่สุขกินเย็น เคราะห์ก็บ่เข็ญ เวรก็บ่ไกล มีแต่ได้กับได้ มีแต่ดีกับดี เพิ่นว่าเฮือนเศรษฐีเงินคำเก่ากระปุก เฮือนอยู่สุขกินเย็น เป็นดังสินของลืมหลา สาวบ้านด่านไปลืมกิ่วลืมหลา บ่จักจาจักจาหาผู้ไทยห่วงนางจัง แม่นต่างฮอผู้สาวอีสานกิน อาหารได้กินผัดกินทอด แม่ก็ลืมตามหลอดละผู้กี่เฮ็ดพอไปลืมหอ เสียงขอเสียงมากะเล่นเบิ่ง ลาวแต่งมีขีดคิ้วทางตา เบิ่งหมอลำแต่งขีดคิ้วทาตา ไต่มาขาเจ้าคือบ่เพียนอีกแน่ หมอลำแม่ โอ้หมอลำแม่ ปะใส่เกิบตีนจอกเวลาฮ้อนให้มองเบิ่งแน่เด้อสายัง อาบลาดปัดสิลมทางนาย ปัดสิป่าทองลายหีดำปันทาง ดำบ่ดำเบิ่งพกตำมือรถกันเอาสีแดงสีสิวพอปานหมอลำหมู่ดอก ได้ร้องแก่ในบ้านกูลูไปทางไกลหูจึง ลืมเขาเดือแต่ไปอยู่กูกลับขึ้นมาลืมคนตัวอะไรลืมเจ้ายังก็หลงลืมเจ้าไว้บ้านด่าพ่อแม่ดอก ได้ร้องลืมหมอแท้อีปูไปลืม